โอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง มาสะออนเห็ดดูวะ เห็ด อ้อมต้นไม้เลยดูวะ โอ้ย สะออนจริงๆ <laughs> อ้อมต้นไม้เลย <laughs> นี่ชอบตรงนี้ดู ว้ายมันอ้อมไปนู่นเลยนะ อ้อมไปข้างล่างเลยโอ้โห สะออนสะออน ว้าย ใครชอบเอาไปทำชานี่เก็บให้เอาไหมนี่ บอกเด้อวันหลังจะมาเก็บให้ถ้าชอบอ่ะ นู่นๆ พาเขามาเก็บกระเทียมปลานี่ปลาใหม่ฉันไม่กล้ามาคนเดียวเพราะมีเพื่อนฉันก็เลย ให้เขามา ตรงนี้ด้วยมาดูกันปลาใหญ่ๆเนาะจริงๆฉันไปเก็บแต่ปลาอื่นเนาะ ด้วย
บางคนเขาชอบเอาต้น
หลายๆ
จะได้อวบ
ไปเดี๋ยวลงไปเก็บ สะออนพี่น้องดู มาเจอปลาใหม่แล้ววันนั้นเห็นแค่เขียวๆก็คิดอยู่ว่ามันใช่แต่ว่าไม่ได้เดินมาเพราะว่าไม่กล้ามาคนเดียวเนาะ ดูว่าโอ้โหนี่มาเอาตรงนี้ฝนขยุมเอาขยุมเอานี่
อืม
ว้ายเป็นปั้นๆเลยดูว่า
ตรงนี้ก็เหมือนกัน
ฉันมาเอาเอาไปนิดเดียวพอแหละเพราะว่าไม่รู้จะไปทำอะไรกินอยู่คนเดียว ไม่มีใครกินด้วย เดี๋ยวเก็บไปให้ที่ทำงานโอลีถุงหนึ่ง
โอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้
โอ้คนหนึ่งกับตามทายคนหนึ่งก็หนี <laughs> เออ
ทำไมมันเยอะอย่างนี้
เห็นไหมตัดเอาเป็นหน้านาไปเลยเนาะไม่มีอะไรปนเลยไม่มีแบบดอกไม้อย่างอื่นอะไรปนเลยนะต้นไม้ก็ไม่มีเนาะ
อืม
ไม่มีต้นไม้ปนเลยด้วย
ใบไม้สลัดทิ้ง
เออ
อุ้ยที่นู่นยิ่งเยอะที่เดนมาร์กอะ
เออ
แล้วประเทศอังกฤษยิ่งเป็นดงเลย
โอ้ที่ไหนมันก็มี
เขากินตั้งแต่นี่แหละ
บ้านเรามันเป็นโนนแบบนี้เป็นเขา
คนไทย
บ้านเรามันเป็นเขาแบบนี้ที่นี่มันเลยไม่เหมือนบ้านเขาเลยมันแบบเป็นมันไม่นาไม่นาอะไรนะไม่นาเดินบ้านเขานี่มันจะเป็นแบบ
มันเป็นป่าเลยเด้ประเทศอังกฤษอะ
เออเป็นป่า
เห็นอยู่
นู่นวะนู่นตัดเอาปันไหน <laughs> ตัดฉาโอ้
เออตัวเองก็ถ่าย
ไปแหละ
ไอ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 
เก็บเอาแต่ดอกมันนิดหนึ่ง เอาไปพัด อยู่คนเดียว ไม่มีใครกินด้วย ไม่เสียมแนวดอกดะหลายหลายหนาจน สงสัยคนไฮลิเกนเฮาไม่กิน ฮะขี้นกอ๋อ <laughs> ขี้นก <laughs> ได้นิดเดียวอยู่เลย โอ้ยมันยังหน่อยอยู่ฝนไอ้เก็บยากดอกมัน ต้องเอาทั้งต้นเลยเนาะ
เออ
โอ้โหอย่างดีเลยดินสงสัย เฮ็ดจะงอกดีใหญ่แล้วนี่เนาะ โอ้เอาตะกร้ามากสว่าไม่ใส่
นั่นไงตะกร้าฉันบอกให้เก็บใส่ตะกร้า
ลงมาแล้วขี้เกียจขึ้น
พูดตลอดแล้วให้เก็บเอาตะกร้า มันถึงง่าย แล้วก็ยัดใส่ถุงเอา
ตกตก
แสดงว่าไอ้หลันมันชอบเลย
ตกเขา ชอบมันแล้วเออ ชอบมีเพื่อนมา
น่าสงสารจังเลย ไอ้ฉันเวลาเก็บไปเพื่อนก็ชอบชอบไอ้หลัน
อืม
แต่ว่า
ดอกไม้ผู้น่าสงสารด้วยสวยมาก ดอกไม้ในตำนาน ตรงไหนก็จะมีตอนนี้เนาะบานเต็มไปหมด มาเดินในสวนเขาจะ ตรงไหนก็มีดอกไม้ ถ่ายหมดไม่ได้จากกล้องเต็ม ไปเก็บกระเทียมมาเดี๋ยวถ่าย ปลากระเทียมมาด้วยเดี๋ยวจะเออให้ดูจ้ะ ถ่ายปลากระเทียมมา เนาะ นี่จ้ะโอ้โหสวยจริงๆดอกด้วย เต็มเลย กลับบ้านจ้ะเนาะ ให้ดูบ้านอีกแล้ว <laughs> ให้ดูบ้านอีกแล้ว ปะ จบตรงดอกไม้สวยๆนี่แหละจ้ะ สวยๆเนาะ สองสี สวยๆดอกแพรกำลังออกดอกจ้ะ เนาะ ว่าดอกสีเหลืองบ้านใครก็จะมี กุหลาบพันปีกำลังเป็นตุ่ม จ้ะ ปะขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวต่อคลิปให้ดูจ้ะ สวัสดีจ้า